การ์ดใหม่แวนดีจงสวมใส่ทุกสิ่งและเชื่อมกันให้เป็นหนึ่งดาบเพลิงแห่งการพิพากษาอารุสเวรินาเกรดสามระดับ triple rare ใบใหม่ของ deck Cross Over Dress มีความสามารถ Cross Over Dress Trickstar และเพดากอนที่มีชื่อแตกต่างกันหนึ่งใบหรือมากกว่าแต่จำนวนกี่ใบก็ได้ และมีความสามารถ auto เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากมือใน turn ของเราจะนำการ์ดใบนี้เข้า soul แล้วหาการ์ด talisman ไม่เกินหนึ่งใบจาก deck ทิ้งลง drop zone จากนั้นสับ deck ความสามารถข้อสอง auto เมื่อ unit นี้ลงช่อง rear ด้วย Cross Over Dress ใน turn นี้ความสามารถ auto ของการ์ดที่จะถูกวางเป็นฐาน Dress ของความสามารถนี้จะไม่ทำงาน และนำการ์ดใน drop zone ของเราทั้งหมดมาเป็นฐาน Dress ให้กับ unit นี้ความสามารถข้อสาม Continue ในช่อง rear เมื่อ unit นี้จะออกจากช่อง rear และถูกวางในที่ที่ไม่ใช่ drop zone จะนำฐาน Dress ทั้งหมดของ unit นี้ลง drop zone และความสามารถข้อสุดท้าย auto ในช่อง rear เมื่อ unit นี้ทำการโจมตีด้วยสถานะ Cross Over Dress ใน battle นี้ unit นี้จะมี power เพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ตามจำนวนฐาน Dress ของ unit นี้และถ้าหากใน turn นี้ unit นี้ถูก stand ด้วยความสามารถของการ์ดของเรา จากนั้นจะสามารถ critical บวกหนึ่งได้ ถ้าหากทำในตอนจบ turn นั้นจะ retire unit นี้เป็นเกรดสามร่างใหม่ของเวรีนาซึ่งต้องบอกเลยว่านี่เป็นความเจริญชัดๆเพราะมีความสามารถในการกันไส้ Dress ของตัวเองและยังมีการบวกพลังบวกคีในตัวและยังมีความสามารถข้างบนที่ถูกทิ้งและจะหา Trickstar เนี่ยออกมาลง drop zone ได้เลยทำให้เราสามารถวน Trickstar ใหม่ได้รัวๆ